บอสแพรวเคลียร์ชัดเงินทำบุญทุกบาทมอบให้คุณเมรี่ พี่น้องคะ เมื่อคืนนี้นะคะ สาวไอมาอัปเดตว่าคุณแพรวพราวแสงทอง หรือว่าบอสแพรวเพิ่นได้ตั้งโต๊ะแถลงเคลียร์ชัดเลยว่า เงินทำบุญทุกบาทเนี่ยมอบให้กับครอบครัวของคุณเมรี่เป็นที่แน่นอน เพราะว่าเป็นกระแสดราม่ามาหลายมื้อค่ะพี่น้องคะ FC แฟนคลับชาวเน็ตนะคะ บางคนเนี่ยเข้ามาท้วงติง เข้ามาคอมเมนต์สอบถามเลย ว่าเงินเนี่ยค่ะที่เปิดรับนะคะทำบุญให้กับคุณเมรี่เนี่ยเอาไปไส บอสแพรวจะเอาไปเองหรือเปล่า เอาบัญชีเจ้าของเนี่ยมาแปะ ทำไมไม่เอาบัญชีทางด้านของคุณแม่ของคุณเมรี่ไปเลย เป็นหยังต้องแปะบัญชีเจ้าของ แล้วแปะบัญชีแบบนี้เงินทุกบาทเนี่ยจะมอบให้แม่เขาไหม หรือว่าจะฮุบไว้เอง ทั้งที่ตัวเองก็รวยอยู่แล้ว มีเงินเป็นร้อยล้าน เป็นกระแสดราม่าทวงถามเยอะมากค่ะพี่น้องคะ 2-3 มื้อมานี่ร้อนแรงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก ลาวก็ได้เลยตั้งโต๊ะแถลงเนี่ยแหละค่ะ ว่าเงินทั้งเบิดเนี่ย ชี้แจงว่าเงินเนี่ยได้มาเท่าไหร่ ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ แล้วให้คุณแม่เท่าไหร่ ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้ชี้แจงไปเลยว่า เงินเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 บัญชีค่ะพี่น้องคะ บัญชีแรกเนี่ยเป็นบัญชีกรุงศรี ที่มี FC แฟนคลับเนี่ยเพิ่นโอนมาทั้งเบิด รวมแล้วได้เงินนะคะที่ FC มอบให้เนี่ย 192,700 บาท บัญชีแรก บัญชีที่ 2 เป็นบัญชีกสิกร ซึ่งเป็นบัญชีที่เปิดให้ FC แฟนคลับเนี่ยมอบมาลัยเงินอยู่แล้ว ทีนี้ทางด้าน FC แฟนคลับที่เป็น FC คุณเมรี่ เป็น FC แพรวพราว เป็น FC ทีมงานแสงทอง ก็โอนมาทำบุญทั้งหมด 30,000 กว่าบาท ทางด้านนะคะบอสแพรวก็โอนสมทบเพิ่มให้เป็นตัวเลขกลมๆประมาณ 50,000 บาท รวมแล้วบัญชีนี้ก็คือได้ 50,000 บาท บัญชีที่ 3 เป็นบัญชีของคุณนิรุย หรือว่าคุณยุ้ยผู้จัดการนะคะ FC แฟนคลับโอนมาเนี่ย 50,000 บาท ทั้งหมด 3 บัญชีรวมแล้วประมาณ 300,000 บาทค่ะพี่น้อง ซึ่ง 300,000 บาทเนี่ยแบ่งออกไปใช้จัดงานนะคะ ทั้งเบิดเนี่ยประมาณ 200,000 เกือบๆ 200,000 เหลือประมาณ 150,000 คุณแพรวพราวแสงทองกับคุณยุ้ยเราก็เลยบอกว่า เงินเนี่ยเหลือประมาณ 150,000 นะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นสองส่วนหลังจากจัดงานนะคะ หักจากการจัดงานแล้วเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรก 100,000 บาทเนี่ยมอบให้ทางด้านคุณแม่ของคุณเมรี่ มื้อนั้นเราตั้งโต๊ะแถลงพร้อมกันเลยสามคนนะคะ ทางด้านคุณแพรวพราวแสงทอง คุณแม่คุณเมรี่ แล้วก็คุณยุ้ย คุณแม่เนี่ยก็ได้มานั่งเคียงข้างคุณแพรวพราวแสงทอง และก็ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้แหละ แล้วก็ได้มอบเงินทั้งเบิดเนี่ยให้ไปแล้วเนาะ ให้คุณแม่ไปแล้ว 100,000 บาท ส่วนอีก 50,000 เนี่ย คุณยุ้ยลาวเก็บไว้ เพื่อที่จะใช้ในอนาคตก็คืองานทำบุญ 100 วันของคุณเมรี่ แม่ก็เห็นชอบด้วยนะคะ ซึ่งส่วนนี้เพราะว่ายังไงเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นสำหรับเงินทำบุญ 100 วัน สำหรับเงินที่จัดในงานศพเนี่ย คุณยุ้ยกับคุณแม่แล้วก็คุณแพรวพราวบอกว่าทั้งหมดเนี่ยประมาณ 200,000 บาท หักจากค่าใช้จ่ายแล้ว เงินส่วนต่างๆที่คุณยุ้ย คุณแพรวพราวแสงทองเพิ่นได้จกใส่ เพิ่นได้ออกใส่เนี่ยบ่คิด บ่เป็นหยัง ถือว่าทำบุญครั้งสุดท้ายให้กับคุณเมรี่ในฐานะบอสหัวหน้า และก็ฐานะผู้จัดการ บ่เป็นหยังยินดี ลาวว่า เพราะว่าหยังหลายๆคนก็มา นี่ค่ะ ท้วงติงบอกว่า เป็นบอส เป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการรวยร้อยล้าน เป็นหยังคือบ่จัดไปเลย ออกไปเลยทุกบาททุกสตางค์ เป็นหยังต้องมาคิด ต้องมารับเงินทำบุญ จริงๆแล้วนะคะ บอสแพรวเอง จริงๆแล้วบอสแพรวเองลาวก็ออกซอยทางด้านผู้จัดการยุ้ยลาวก็จกใส่คือกัน ในส่วนนี้ลาวก็บ่คิด เงินนะคะ มูลค่าจัดงานศพ 200,000 บาทนี่ถือว่าน้อย คุณแม่เองนะคะ แม่ของคุณเมรี่ลาวก็บอกว่าถือว่าน้อยเด้สำหรับงานจัดงานศพ 200,000 บาท เพราะว่าทั้งคุณแม่ลาวเคยจัดให้ทั้งคุณยายก่อนหน้านี้ ลาวว่าเบิดไปเกือบ 300,000 พุ้น คืองานนี้ได้คุณแพรว บอสแพรว คุณยุ้ยมาซัพพอร์ต มาช่วยเหลือ บวกกับทีมงานของแสงทองที่มาซอยกันค่ะ งานเนี่ยจัดยิ่งใหญ่เด้ ลาวบอกว่าให้สมศักดิ์ศรี ให้สมเกียรติคุณเมรี่ ดอกไม้นี่อลังการเต็มที่ แต่ว่ามูลค่าในการจัดงานเนี่ยซอฟต์ลง เบาลง เพราะว่าหยัง เพราะว่าได้ทีมงานนี่ล่ะมาซอยกัน มาช่วยเหลือกันเลยแบบทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันน้อยลงไป แต่ก็อยากให้งานออกมาดีที่สุดสำหรับคุณเมรี่ คุณแม่เนี่ยก็ออกปากชมเลยค่ะ คุณพี่น้องคะ ว่าบอสแพรว คุณแพรวเนี่ย เป็นหัวหน้าที่ไม่ใช่แค่หัวหน้า เป็นเหมือนคนในครอบครัว ซัพพอร์ต ช่วยเหลือตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ แบบว่าฝนตกปานใดกะมาซอย มาเต็มที่ แล่นหาข้าวของ บ่ว่าสิเป็นแล่นหาเต็นท์ แล่นหาทุกสิ่งทุกอย่างมาจัดงาน แล้วก็เปิดช่วยเหลือเนี่ยแหละค่ะ เปิดรับเงินช่วยเหลืองานศพ บ่ได้คิดว่าสิเอาไปเองไส แม่ลาวบอกเลยว่าอย่าดราม่า งดดราม่านะคะ ต้องขอบคุณบอสแพรวแล้วก็คุณยุ้ยด้วยซ้ำ ถ้าไม่มีบอสแพรวแล้วก็คุณยุ้ยเนี่ย คุณแม่ก็คงลำบาก ตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆเนาะ ตั้งแต่คุณเมรี่ลาวเข้าโรงพยาบาล แม่เนี่ยโทรไปหาบอสแพรวกับบอสยุ้ยว่าอย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อ เพราะว่าแม่ก็บ่มีไผแล้ว มีคุณเมรี่เป็นเสาหลักของครอบครัว พอคุณเมรี่จากไป แม่เนี่ยก็ลำบาก ถ้าไม่ได้บอสแพรวแล้วก็คุณยุ้ยมาช่วยเหลือเนี่ย แม่ลำบากอีหลี แล้วบอกว่าเนี่ยกลางแจ้งเลย ตอนที่นะคะอัดคลิปเนี่ยกลางแจ้งทุกคนเห็น ชาวบ้านเห็น พี่น้องเห็น หลายๆ คนเห็นเป็นประจักษ์สายตาว่าบอสแพรวกับบอสยุ้ยลาวเต็มที่ มาช่วยงานศพ บ่ถิ่มบ่ป๋า เหมือนคนในครอบครัว ห่วงใยคุณแม่ ซัพพอร์ตคุณแม่แล้วก็งานเต็มที่มาก หลายๆ คนเห็นแล้วถึงน้ำใจทั้งสองบอส ขออย่าได้ดราม่าเลยนะ คุณแม่เนี่ยก็ออกปากชมว่าเพิ่นเนี่ยเป็นบอสที่ไม่ใช่แค่บอส ไม่ใช่แค่หัวหน้างาน เป็นเหมือนคนในครอบครัวจริงๆ พี่น้องขา คุณแม่ลาวขอร้องว่างดดราม่า งดดราม่าอีหลีพี่น้องขา เฮาบ่ฮู้บ่เห็นว่าเงินส่วนนี้ไปไสมาไสจั่งใด ยังไม่จบงานเนาะพี่น้อง เนี่ยจบงานแล้ว มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้าย ลาวเผาแล้ว งดเด้อค่ะ จบเด้อค่ะ ประเด็นนี้ จบดราม่านี้เนาะ เงินทุกบาททุกสตางค์หลังจากหักจากงานศพแล้วเนี่ย ลาวมอบให้ทางด้านครอบครัว หรือว่าคุณแม่คุณเมรี่ไปแล้ว อีกงานหน้า งานทำบุญครบ 100 วันเนี่ย ลาวก็สิเป็นเจ้าภาพอีกคือเก่า เงิน 50,000 ที่หักไว้ ถือว่าไม่เยอะ มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่านี้แน่นอน แต่บอสแพรวแล้วก็ทางด้านคุณยุ้ยลาวก็บอกแล้วว่า ค่าใช้จ่ายที่มากกว่านี้ ลาวทั้งสองคนก็จะเป็นคนซัพพอร์ต แล้วก็เป็นคนออกช่วยเหลือเอง ดีขนาดนี้พี่น้องหาได้ยาก บอสที่ซัพพอร์ตดูแลนะคะ ทีมงานขนาดนี้เนี่ยหาได้ยากเด้ บ่แม่นว่าหาง่ายๆ เด้อ เราต้องชื่นชมเขามากกว่า บ่แม่นว่าสิไปดราม่าหรือทวงถาม ทวงถามได้ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าอย่าใช้คอมเมนต์แรงๆ แซะแฮงนั่นนะ ถามได้ บอสแพรวเป็นจั่งใด เงินตรงนี้สิมอบให้คุณแม่เลยบ่จั่งใด ถามได้นะคะ วิจารณ์ได้ แต่ขอให้อยู่ในความพอเหมาะพอสม อย่าใช้คำรุนแรงเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เคลียร์ชัดแล้วนะคะ จบแล้วเนาะสำหรับประเด็นนี้ สาวไอก็ขอมาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ